ครับ นี่ผมก็จะใช้ไอ้ตัวที่ชงที่เป็นตัว ตัวนี้ครับ ใส่เข้าไป คือใส่กาแฟแฟลงไปช้อนช้อนหนึ่งนะครับ ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ ครับก็กด กดให้แน่น นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็กดลง กดกั้นตัวนี้ลงทับไว้ให้แน่นนะครับ แล้วก็กดเลือก เวลาเลือกก็จะเลือกระหว่าง มันจะมีสอง สองระดับให้เลือกก็คือ เราจะเลือกแก้วเล็กหรือแก้วใหญ่นะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นแก้วเล็กนะครับ ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็แรงดันของ ของตัวเครื่องอะครับ แรงดัน สิบเก้า บาร์ ถือว่าแบบ สูงมากเลยนะครับ สำหรับเครื่องชงกาแฟขนาดเล็กราคา สองพัน ต้นๆแบบเนี้ยนะครับ แรงดัน สิบเก้า บาร์นะครับ อันนี้เครื่องนะครับ ก็จะเสียง เสียงก็ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ไม่ได้ นะครับ สังเกตนะครับ ดูกาแฟ กับเครื่องเล็กๆแบบนี้แรงดัน สิบเก้า บาร์ แล้วก็แค่เอากาแฟเข้าเติมน้ำ เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็เอากาแฟเข้าไป กดนี้ลง แล้วก็กดเลือกแก้วเล็กแก้วใหญ่ แค่นี้เสร็จแล้ว เครื่องชงอัตโนมัติจริงๆครับ ก็คือชงง่ายใช้งานง่าย นะครับ แล้วว่าตั้งแต่ใช้มาก็คือ ก็ยังไม่เจอปัญหานะครับ ใช้มาปีหนึ่งผมซื้อมาสองเครื่องนะครับ ก็ ก็ไม่มีปัญหา ก็คือชงได้อย่างนี้ตลอดนะครับ ชงได้ทั้งที่เป็น ที่เป็นแคปซูลใหญ่แบบนี้ครับ แคปซูลใหญ่ที่เป็น เป็นกาแฟ แบรนด์ต่างๆแบบเนี้ยทั่วๆไป อันนี้เป็น เป็นที่ชงแคปซูลใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี ตัว ที่ชงที่เป็นแคปซูลเล็กแบบนี้ครับ แคปซูลเล็ก แคปซูลเล็กก็